วันนี้ 27 นะครับ กุมภานะครับ สิ้นเดือนแล้วเนาะ นี่ออกเดินทางเก้ากล่องนะครับ ไปหลายจังหวัดเลยนะครับ พะเยา อยุธยานะครับ นครราชสีมาเนาะ ไปหลายที่เลย เชียงรายนะครับ ก็ที่จองกันไว้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ส่งมีดู่บารมีนะครับ ปฏิวัติ แล้วก็เทามือหนึ่งนะครับ นี่ เดี๋ยวเตรียมกล่องแล้วครับ เดี๋ยวไปเอาแตงกวามาใส่นะครับ ใส่แตงกวาให้กินทุกกล่องนะครับ กินแทนข้าวแทนน้ำเนาะ ระหว่างอยู่ในกล่องนะครับ ตรงไหนเยอะใส่เยอะนะครับ ก่อนเดินทางนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงทุกตัวนะครับผม สภาพปัจจุบันนะครับ 27 นะครับ กุมภาเนาะ นี่ นี่ปฏิวัตินะครับ สมบูรณ์ทุกตัวนะครับ นี่เทามือหนึ่งนะครับ แข็งแรงทุกตัวนะครับ โอเค โอเคนะครับ เดินทางวันนี้นะครับผม รอรับได้เลยนะครับ ใครสนใจตัวไหนยังไงก็โทรมาจองได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ใหม่นะครับเนาะ ใครชอบพม่าข้างหน้านะครับเนาะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆ นะครับ พัฒนาไปเรื่อยๆ โอเค